ขุนแผนทรงพลใหญ่นิยมหรือเปล่าราคาเท่าไหร่อ๋อนิยมที่สุดนะ
อืม
ขุนแผนทรงพลใหญ่ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นิยมของกุ
ค่ะ
ที่สุพรรณนะครับก็ราคาก็น่าจะหมื่นปลายๆนะครับหมื่นกลางหมื่นปลายถึงหลักแสน
หมื่นปลายๆก็ไม่ สูงมาก
นะครับแล้วก็ <coughs> พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ พระรอดหนองมนอ๋อผมมีพระรอดหนองมนหลวงพ่อเงิน
อุ้ยพระรอดหนองมนนี่อยู่ชลบุรีป่ะคะ
ชลบุรี <laughs> ใช่ครับเป็นของที่เอ้าไม่ใช่โทษที
เอาไม่ใช่ค่ะพี่หมอ
หนองมนของลพบุรี <laughs> คุณปูพาผมไปชลบุรีอีกแล้ว
ค่ะ หิวข้าวหลามค่ะพี่หมอก็เลยไปลพบุรี
<laughs> ครับก็เป็นของลพบุรีนะครับก็เป็นอาจจะเป็น
ค่ะ
ถือว่าเป็นพุทธคุณที่ดียอดเยี่ยมระดับหนึ่งนะครับพระรอดหนองมน
ค่ะ
ก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อเต่าหลวงพ่อหลิว วัดสนามแย้ราคาเท่าไหร่อันนี้ก็ ไม่ได้ศึกษามาเหมือนกันนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับส่วนเรื่องราคาอาจจะต้องลองเปิดดูหนังสือที่เขามีซื้อขายกันนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเป็นพระที่ละเอียดลงไปบางทีเราก็ตอบยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ศึกษาทางนี้ด้วย
อื ม ค่ะ ค่ะ
เหรียญหลวงพ่อนาถรุ่น2เล่นแพงหรือเปล่าเหมือนกันนะครับหลวงพ่อผางปี17มีราคาปลอมตรงไหนนะครับเหรียญหลวงพ่อผางปี17ก็ ถือว่าก็นิยมกันนะครับหลักก็ประมาณหลักน่าจะพันปลายถึงใกล้ๆถึงหมื่นกว่าๆนะครับมีปลอมแน่นอนครับหรือว่ามีแบบย้อนยุคก็มีเหมือนกัน
ค่ะ อืม
สมเด็จวัดเกศชโย9ชั้น
ค่ะ
นะครับอกวีราคาประมาณเท่าไหร่ก็ถ้าเป็น พิมพ์นิยมของวัดเกศชโยก็มีแค่3พิมพ์ที่เราพูดกันไปแล้วก็คือพิมพ์7ชั้นนะครับ7ชั้นนิยม6ชั้นอกตลอด6ชั้นอกตันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นพิมพ์อื่นนอกนั้นก็ถือว่าเป็นพิมพ์อาจจะนิยมรองลงมาก็ส่วน9ชั้นอกวีก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเป็นแต่ก็ยังมีอีกนอกจากพิมพ์นิยมแล้วก็ยังมีพิมพ์กึ่งนิยมนะครับ
อืม
พิมพ์นิยมก็ราคาเป็นหลักแสนหมดแล้ว
ค่ะ
กึ่งนิยมก็คือเป็นที่เขาเล่นหามาแต่โบราณนะครับก็ตั้งแต่เป็นหลักหมื่นกลางหมื่นปลายถึงแสนต้นได้แต่ว่าถ้าเป็นนอกจากพิมพ์นิยมที่เขานิยมอีกสักประมาณ
ค่ะ
6-7 พิมพ์แล้วนี่ก็อาจจะลองลงมาจะเป็นหลักพันปลายหมื่นอะไรแถวเนี้ยครับก็ไม่มั่นใจเรื่องเกี่ยวกับราคาเพราะว่าพิมพ์9ชั้นก็มีหลายพิมพ์อีกนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงเรื่องคุณคนใต้บอกว่าชอบรายการนี้มากอ๋อขอบคุณมากนะครับยังไงก็
ค่ะ
ขอให้ติดตามชมต่อไป
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> สุดท้ายก็เรื่องพระหลวงปู่ทวด หลังตัวหนังสือ นะครับเนื้อเหลืองพิมพ์ใหญ่ ออกวัดไหนราคาเท่าไหร่นะครับก็ เรื่องออกที่วัดไหนนะครับก็ไม่มั่นใจนะเนื่องจากว่ามีออกหลายวัดมากแต่ว่าที่เขานิยมกันก็คงเป็นของวัดช้างให้นะครับถ้าเป็นรุ่นนั้นก็ออกปี 2505 นะครับก็ถือว่านิยมมากพอสมควรนะครับหลังตัวหนังสือราคาเท่าไหร่ราคาก็น่าจะถ้าเป็นตัวหนังสือใหญ่สวยๆก็น่าจะเป็นหลักหมื่น
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับต้นๆได้
ใช่แล้วอันนี้หมดแล้ว SMS ของวันนี้โอ้จริงๆแล้วแบบว่ายังมีอีกเยอะมากเลยแต่จะให้เราตอบหมดนี้คงจะไม่ไหวนะคะยังไงคุณผู้ชมท่านไหนนะมีข้อสงสัยนะคะก็ส่งมาได้เราจะทยอยตอบนะคะกับเบอร์นี้เลย
หมดแล้วของ SMS
4221869 ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะคะกับพาร์ทเนื้อชินยอดนิยมของจังหวัดนี้เลยชัยนาทดีกว่า
ครับก็ <coughs> ต่อมาก็เป็นจังหวัดที่6แล้วนะครับของจังหวัดชัยนาทนะครับก็มี2องค์ก็คือพระหลวงพ่อพัด
ค่ะ
จำพระหลวงพ่อพัดได้ไหมครับ
หลวงพ่อพัดอ๋อที่แบบว่าถือพัด
ถือตาลปัตรเนี่ยครับก็ของทาง
อืม
ลพบุรีนะครับแล้วก็ที่บอกว่ามีของอีกพิมพ์หนึ่งที่ออกชัยนาทแต่ว่าขนาดเล็กกว่า
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็เป็นพระลีลานะครับ
ค่ะ
เป็นของกุ สวรรค์สันบุรีกุสันบุรีนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นพระลีลานะครับแต่ว่าดูพุทธลักษณะเนี่ยไม่อ่อนช้อยสวยงามนะครับเหมือนของทา
อืมจะดูแข็งแข็งสักนิดหนึ่ง
งจังหวัดที่ผ่านๆมานี่ก็เป็นศิลปะของทางอยุธยานะครับอายุสักประมาณ
ค่ะ
300-400 ปีนะครับก็ เป็นของเขาเรียกว่ากุสันนะสันบุรีก็คือเมื่อก่อนเป็นเมืองหน้าด่านก่อนจะเข้าสู่ อยุธยานะครับถือว่าเป็นเมืองที่ป้องกันศัตรูนะครับให้ไม่ให้ลุกลาน
ค่ะ
ก็เพราะนั้นพระกู่ที่สันบุรีก็พระลีลาเนี่ยเนื้อดินก็มีเนื้อชินก็มีแต่เนื้อชินหายากกว่านะครับเป็นลีลากุสันบุรีพุทธคุณก็ดีทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นเนื้อชินเงินนะครับ ก็ พิมพ์ก็มีค่อนข้างหลากหลายนิดนึงนะครับเป็น ข้างเม็ดก็มีนะครับหรือว่าเป็นลีลาสันปกติก็มีนะครับ
อื ม
ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อพัดเนื้อชินเงินนะครับก็คล้ายๆของทางลพบุรีแต่ว่า
ค่ะ
ดูเนื้อชินเงินองค์นี้จะ <coughs> ทางนี้ของทางชัยนาทนี่จะเล็กกว่าแล้วก็ดู
ค่ะ
ลักษณะของสนิมกับเนื้อเนี่ยจะค่อนข้าง
มีความเก่าและขลังกว่าอย่างนี้ป่ะคะ
ดูเหมือนมีสนิม
อืม
ออกดำมากกว่านะครับเหมือนกับว่า
ค่ะ
ความคงทนเนี่ยจะน้อยกว่า
อืม
นะครับต่อมาก็ของทางยอดนิยมของทางนครปฐมนะครับทางนครปฐมก็ได้แก่กุวัดกลาง
ค่ะ
นะครับพระล่วงกุวัดกลางนะครับมีทั้ง พิมพ์นั่งแล้วก็พิมพ์ยืนนะครับซึ่งพิมพ์ยืนจะหา
ค่ะ
พบยากกว่ากันเยอะนะครับพิมพ์นั่งก็เป็นพระล่วงนั่งนะครับข้างรัศมีเขาเชื่อกันว่าสร้างในสมัย ลพบุรีนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 700-800 ปีมาแล้วนะครับก็ เป็นชินตะกั่วสนิมแดงนะครับก็สนิมค่อนข้างจะแดงจัดนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงมาแต่โบราณนะครับทางด้านพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็มหาอุดเหมือนทางลพบุรีนะครับองค์นี้เป็นสนิมไม่แดงเพราะว่าด้านนอกยังไม่ได้ล้างคราบดินคราบกู่ออกนะครับยังอยู่ค่อนข้างเดิมๆส่วนตรงนี้ก็มีการล้างคราบดินคราบกู่ตรงนี้ออกไปนะครับจะเห็นข้างใน
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งแดงสดแล้วก็ไม่แดงมากนะครับ
ค่ะ
ก็ทาง ของชินตะกั่วนี่เราก็นิยมกันที่ความแดงนะครับของพระเครื่องอันนี้จะให้ดูเรื่องเกี่ยวกับความเก่านะครับของ
อืม
เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับก็นี่คาบกุออกไปนะครับข้างในเป็น ที่เห็นเป็นคล้ายๆไขเทียนไขเนี่ยครับอยู่ข้างในนะครับแล้วใต้เทียนไขออกไปก็เป็นสนิมแดง
ค่ะ
แล้วก็ เป็นพวกรอยลานใยแมงมุมนะครับอันนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยอันนี้เป็นรอยลาน รอยปริของเนื้อพระนะครับ ปกติของทาง แล้วก็ในส่วนของใต้คาบไข่ก็ยังจะมีไข่เล็กๆเล็กๆจับอยู่
ค่ะ
นะครับแทรกอยู่อีกเพราะนั้นอันนี้ของปลอมทำไม่ได้นะครับไข่เล็กๆอยู่ในไข่ใหญ่ อันนี้เป็นพิมพ์ยืนนะครับซึ่งหายากกว่ากันมากนะครับพิมพ์ยืนเนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ
พระร่วงยืนอันดับหนึ่งเลยนะครับในของพิมพ์ยืนของประเทศไทยของทางกุวัดกลางเนี่ย
อืม ค่ะ
ถือว่าหายากมากนะครับ ก็เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงเหมือนกันนะครับเนื้อตะกั่วปกติจะสีแดงจัดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพิมพ์นั่งนะครับซึ่งหาอาจจะง่ายกว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างคราบไขออกไปคราบกู่ออกไปนะครับแต่ว่าในบางส่วนจะเห็นพวกคล้ายๆเป็นรอยลานอยู่ข้างใต้รอยยานในมุมอยู่ข้างใต้นะครับ
อืม ค่ะ
ต่อมาก็ของลพบุรีโทษทีครับของเพชรบุรีนะครับเป็นพระร่วง
เพชรบุรี
พระเสิร์ชขนนกเหมือนกันนะครับเนื้อก็เป็นตะกั่วสนิมแดงถ้าเป็นของลบ
ค่ะ แต่ดูลักษณะจะดูอ้วนกว่าหรือเปล่าคะ
ครับก็ <coughs> ถ้าพูดถึงของทางกับลพบุรีก็ลักษณะค่อนข้างคล้ายกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกันที่คราบสนิมเท่านั้นเอง
ของเพชรบุรี ค่ะ อื ม
ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน <coughs> หนึ่งเดียวของทางเพชรบุรีนะครับที่เป็นพระกุเนื้อชินนะครับ
ค่ะ
กุเสมา3ชั้นนะครับของเพชรบุรีแต่ว่าพบเจอน้อยมากหายากมากนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
เป็นของเพชรบุรีนะครับก็ดูเรื่องความเก่าก็คล้ายๆกันนะครับต่อมาก็ของ
ค่ะ
ทางเมืองจังหวัดต่อมา
ค่ะ
ก็เป็น กาญจนบุรี
กาญจนบุรีอุ้ย
กับพิจิตร
น่าไปกาญจนบุรีช่วงนี้หน้าฝนด้วย
<laughs> ครับยังไงระวังน้ำป่านิดนึง
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ทางกาญจนบุรีก็คือเป็นพระล่วงยืนนะครับกุภูพระนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ถ้าของกาญจนบุรีที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเนื้อชินอีกก็คือพระ หูยานโทษทีนะครับพระ
อืม
เป็นพระ ท่ากระดานนะครับ
ท่ากระดานอืม
ก็ถ้าเป็นยอดนิยมอีกองค์ก็คือเป็นพระล่วงยืนกุภูพระนะครับส่วนของพิจิตรก็คือเป็นพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพระล่วงยืนนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับไม่มีลายผ้าเหมือนของทางลพบุรีนะครับเนื้อก็เป็นเนื้อ
ค่ะ
ชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ ก็สังเกตเห็นว่าทาง ศิลปะการสร้างของทางพระล่วงยืนเนี่ยครับจะพบว่าในแต่ละกู่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เป็นที่ล้อศิลปะย้อนยุคนะครับจะเป็นพิมพ์คล้ายๆเดียวกันนะครับเขาเชื่อกันว่าสร้างจากที่เดียวกันแต่ว่าแยกไปบรรจุในส่วนต่างๆของทาง
อืม
อาณาจักรในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็พบว่าพุทธลักษณะค่อนข้างคล้ายกันนะครับ แล้วก็เนื้อตะกั่วสนิมแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้านหลังเป็นหลังเรียบ
ค่ะ
ก็มีความสวยงาม
แต่จริงๆก็ยังคงมีความสวยอยู่
หายากนะครับ แล้วก็ อีกองค์ก็คือเป็นพระดังสมัยก่อน
ค่ะ
พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า
อุ้ยแต่รู้สึกว่าหน้าตานี้แปลกๆเขาถือเหมือนถืออะไรสักอย่างเลย
ครับ เป็นพระพิมพ์สมาธินะครับพิจิตรเม็ดข้าวเม่านี่องค์เล็กนิดเดียวนะครับสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เล็กนิดเดียว
อุ้ยแล้วงี้เขาแบบว่าแกะรูปพระเข้าไปได้ไงคะเนี่ยพี่หมอ
นะครับเป็นการหล่อเข้าไปนะครับก็
อืม
ถือว่าเป็นหนึ่งในพระสุดยอดหายากนะครับคนสมัยก่อนนิยมอมในปากหรือว่ากรีดแล้วก็ฝังไปในตัวนะครับเพราะนั้นทำให้หาของจริงได้ยากมากนะครับพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเขาถือว่าเป็นเล็กรสโตเล็กดีรสโตนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเล็ดทีละโต
ครับคุณภาพนี่เขาเชื่อว่าคนที่อมอยู่เนี่ยเอา ยื่นแขนให้เอามีดโกนกรีดกันเลยทีเดียวนะครับคงกระพันขนาดนั้นเลยแต่ว่าปัจจุบันก็หาพบได้ยากมากส่วนของทางสุพรรณก็คือ
ค่ะ อื ม
กูเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับกู่วัดเหลาทองแล้วกู่หนองแจง
ค่ะ อันนี้พระนาคปก
กู่วัดเหลาทองก็เป็นพระนาคปกนะครับแล้วก็สนิมค่อนข้างแดงลูกว่าแดงเข้มนะครับก็ยิ่งแดงเข้มก็ยิ่งเป็นที่นิยมนะครับก็มีหลายพิมพ์นะครับพิมพ์ชีโบพิมพ์เล็กนะครับแล้วของกู่หนองแจงก็เป็นพระล่วงยืนแต่ว่าพุทธลักษณะแตกต่างจากของที่อื่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกู่ที่นิยม
ค่ะ ค่ะ อื ม
เนื่องจาก สนิมแดงจัดสวยงามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ของทาง <coughs> สุพรรณบุรีก็จะมีอยู่2กุหลักแต่จริงๆแล้วของทางสุพรรณบุรีเนี่ยครับพระที่เป็น เนื้อตะกั่วสนิมแดงเนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับเขาจนคนเขา
ค่ะ
นักนิยมก็สงสัยว่าทำไมของทาง สุพรรณบุรีเนี่ยตะกั่วสนิมแดงเยอะจริงๆก็เชื่อกันว่า
ค่ะ
ถ้าเทียบกับทางลพบุรีเนี่ยก็อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขาก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็น
ใช่
ในสมัยใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็แต่ว่าอยู่คนละที่อาณาจักรอยู่คนละที่หรือว่าอาจจะเป็นอาณาจักรเดียวกันแต่ว่าคนละหัวเมืองนะครับแล้วก็อยุธยาสุพรรณบุรีนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
มีอายุย้อนได้ตั้งแต่ขึ้นไปจนถึง สมัยพันกว่าปีก่อนก็คือสมัย ทวารวดีเลยทีเดียวย้อน
ค่ะ
มีคนอาศัยอยู่มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว
พระเครื่องที่สุพรรณบุรีก็จะมีหลายแบบหลาย อายุมาก นะครับก็ ในส่วนของพระเนื้อชินยอดนิยมนะครับก็จบ
แค่นี้
แค่นี้นะครับ
ใช่เพราะจริงๆก็มีแบบว่าหลายจังหวัดแล้วก็พูดกันมาหมดละทุกจังหวัดเลย
ใน อันนี้ก็คือในส่วนของยอดนิยมนะครับแต่ว่า ก็มีพระเนื้อชินก็จะมีพระ เนื้อชินยอดนิยมกับทั่วไปนะครับอันนี้เราพูดถึงแต่
ค่ะ ค่ะ ยอดนิยม
ยอดนิยมก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปในสัปดาห์ต่อไปก็คง
ค่ะ
ดินชินก็จะเป็นเนื้อผง
เนื้อผงอุ้ยเนื้อผงมีเยอะไหมคะพี่หมอ
อ๋อก็เยอะครับก็เป็นดินชินผงว่านเหรียญนะครับ
ค่ะ ก็ต้องแบบว่าเรื่อยๆค่ะ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คงเป็นเนื้อผงละ
ยังไงนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามกันได้นะคะและตอนนี้นะคะก็พูดไปพูดมาก็หมดเวลาของเราสองคนอีกแล้วแต่อย่าลืมค่ะใครนะคะอยากจะรู้เรื่องราวอะไรของพระเครื่อง
ครับ
SMS เลยค่ะ 4221869 นะคะหรือว่าจะมาดูรายการย้อนหลังก็ได้เหมือนกัน www.enjoytvthai.com ค่ะและหนึ่งช่องทางนะคะ www.facebook นะคะ .com/enjoytvthai เช่นกันค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนนะคะในรายการหมอหน่องส่องพระกันแล้วค่ะยังไงนะคะคงจะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้ง 5 อันได้แก่น้ำไม้ไฟดินและทอง โดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียวหรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า 10 ปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้ง 5 เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วย2ปฏิกิริยา 5 พลังธาตุ 12 รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิมทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวงช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงๆรวยๆหนึ่งในราคา 1,999 บาท พิเศษสั่งซื้อ1เหรียญแถมฟรีอีก1เหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 085 480 9755 086 788 9339 085 480 9755 086 788 9339